อัปเดตข่าวลือ iPad Air หก ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหม และหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตนะคะข่าวลือเกี่ยวกับ iPad Air หก ที่ได้ข่าวออกมาว่ากำลังจะเปิดตัวแล้วด้วยนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มีข่าวลือออกมาว่าจะเป็นในรูปแบบไหนกันบ้างนะคะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการดีไซน์นะคะ ในส่วนของการดีไซน์นี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าแทบจะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ ในข่าวลือนะคะมีหลุดออกมาน้อยมากๆ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการดีไซน์นะคะ ยังคงเน้นการดีไซน์นะคะ ที่ยังคงเป็นความบางและก็ความเบา ให้สมกับการเป็น iPad Air นั่นเองค่ะ ดีไซน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเนี่ยยังคงมีความคล้ายคลึงกันกับตัวของ iPad Air ห้า นะคะ สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆ เลยจะเป็นในส่วนของการวางตัวกล้องหน้าค่ะ ที่ในตัวของ iPad Air ห้า นะคะ จะใช้การวางกล้องหน้าเนี่ยไว้ในด้านของแนวตั้ง แต่ว่าตัวของ iPad Air หก ที่กำลังจะเปิดตัวออกมานี้นะคะ คาดว่าจะวางไว้ในรูปแบบของแนวนอน เพื่อที่นะคะตรงนี้เนี่ยมีนักวิเคราะห์ออกมานะคะ หลายท่านมากๆออกมาให้การสนับสนุนว่าการเปลี่ยนรูปแบบของตัวกล้องนะคะ ให้มาวางไว้บนด้านแนวนอนเนี่ยในส่วนของกล้องหน้า จะช่วย support ในด้านของการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป แล้วก็การใช้งานที่ support กับการใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพของผู้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะส่วนนอกจากนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Touch ไอ ดี นะคะ ที่วางอยู่บนด้านบนของตัวเครื่องนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวของกล้องหลังนะคะ ที่มาในรูปแบบของกล้องหลังตัวเดียวนั่นเองนะคะ แต่นอกจากนี้เนี่ยก็มีภาพ render หลุดออกมานะคะ ว่าตัวของกล้องหลังของเขาเนี่ยคาดว่าตัวโมดูลกล้องจะมีความหนานะคะ แล้วก็นูนขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเล็กน้อยค่ะและสุดท้ายในเรื่องของการดีไซน์ก็คือในเรื่องของสีนั่นเองนะคะ ในส่วนของสีเนี่ยคาดว่าจะใช้ pattern สีเดียวกันกับตัวของ iPad Air ห้า เลยค่ะ โดยจะมีสีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Space Gray Starlight นะคะ สี Pink สี Purple แล้วก็สี Blue นั่นเองค่ะ แต่ตัวที่น่าสนใจจริงๆในการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของหน้าจอสำหรับ iPad Air หก นั่นเองค่ะ ในรุ่นของ iPad Air หก นะคะ มีนักวิเคราะห์ออกมานะคะ ร่วมกันวิเคราะห์ว่าเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ทำมาให้เราได้เลือกใช้งานกันทั้งหมด สอง รุ่น สอง ขนาดด้วยกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ขนาดแรกนะคะ นั่นก็คือตัวของ iPad Air หก ขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานของ iPad Air แบบดั้งเดิมเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จะเป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา นั่นก็คือขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้ว ที่รุ่นนี้เนี่ยคาดว่าจะได้ตัวหน้าจอนะคะ ที่เป็นตัวของ Mini แอล อี ดี ด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะ ด้วยความที่ขนาดแล้วก็แพทเทิร์นของหน้าจอเนี่ยเขานะคะได้สเปคเนี่ยแทบจะเหมือนกันกับตัวของ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสเปคการใช้งานต่างๆ ถือว่าถ้าหากว่ามีตัวเลือกให้ใช้งานเนี่ยน่าสนใจมากๆสำหรับ iPad Air หก ที่กำลังจะเปิดตัวออกมาเลยค่ะ โดยที่ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ นั่นเท่ากับว่าตัวของ iPad Air หก สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยก็จะช่วยนะคะในเรื่องของการที่ให้หน้าจอที่มีความสว่างในรูปแบบของ เอช ดี อาร์ ได้ดีมากยิ่งขึ้น สีดำมีความดำแบบสนิทชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งข่าวนะคะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนข้อมูลนี้เลยก็คือแบรนด์เคสชื่อดังอย่าง อี เอส อาร์ นะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ เขาเนี่ยได้ทำการเปิดขายนะคะเคส iPad Air สิบสองจุดเก้า นิ้วบน Amazon ด้วย นั่นเท่ากับว่านะคะเรามีโอกาสที่จะได้เห็นนะคะ iPad Air ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะถัดมาเป็นในเรื่องของชิปเซตกันบ้างนะคะ ตัวชิปเซตเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีข่าวลือออกมานะคะ ว่าตัวของ iPad Air หก เนี่ยอาจจะได้ตัวชิปเซตที่เป็น เอ็ม สาม นะคะในการใช้งาน แต่ว่าโดยภาพรวมพอมาถึงในปีนี้เนี่ยคาดว่านะคะชิปเซตที่จะได้ใช้งานจริงๆเนี่ยจะได้ตัวชิปเป็นตัวของ เอ็ม ทู มากกว่านะคะ เมื่อลองเปรียบเทียบกันกับตัวของ iPad Air ห้า ที่เป็นตัวของปีก่อนเนี่ยได้ใช้งานชิปเซตที่เป็น เอ็ม วัน นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวใหม่ด้วย พอมาถึงปีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าชิป เอ็ม ทู นะคะจะเป็นตัวชิปเซตที่เป็นตัวชิปเซตรุ่นเก่าใน iPad Pro เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยสเปคนะคะต่างๆ การรองรับการใช้งานในด้านของการทำงานด้านกราฟิกนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำงานทั่วไปเนี่ยที่เร็วแรงมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจในการใช้งานร่วมกันในรุ่นของ iPad Air เลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยแบ่งนะคะ ความแตกต่างระหว่างตัวของ iPad Air หก และตัวของ iPad Pro ที่จะเปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้ด้วย โดยคาดว่านะคะเราจะได้ใช้งานตัวของ iPad Air สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า iPad Air หก นี้ในตัวของชิป เอ็ม ทู มากที่สุดแล้วค่ะสิ่งที่เรานะคะจะได้เห็นกันใน iPad Air หก นะคะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อที่ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยคาดว่าเราจะได้เห็นการเชื่อมต่อในรูปแบบใหม่ๆ หรือว่าการพัฒนาในด้านของการเชื่อมต่อใน iPad กันมากขึ้นนะคะ รวมทั้งอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือในเรื่องของการใช้งานที่ระบบรองรับการใช้งาน iPad โอ เอส สิบเจ็ดจุดห้า ค่ะตัวของ iPad โอ เอส สิบเจ็ดจุดห้า เวอร์ชัน Beta นะคะ ที่ได้เปิดตัวออกมาให้กับเหล่านักพัฒนาได้ลองใช้งานกันเนี่ย ก็มีผู้ค้นพบนะคะว่าในตัวของ Gesture เนี่ยเขาได้ใส่นะคะ ตัวฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Squeeze นะคะ เป็นการบีบอัดผ่านทาง Apple Pen นะคะ ให้เราเนี่ยได้ใช้งาน Apple Pen ได้มากยิ่งขึ้น ตัวนี้เนี่ยจะรองรับทั้งในเรื่องของการใช้งานลายเซ็นนะคะ การวาดเขียนต่างๆ หรือว่าฟีเจอร์อื่นๆที่ทำงานร่วมกันกับ Apple Pencil ค่ะข้อนี้นะคะเป็นข้อบ่งชี้อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้เห็นนะคะกับการเปิดตัว Apple Pencil นะคะ Gen ที่ สาม นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดกันในเร็วๆนี้อีกด้วย และนอกจากนี้นะคะทางทิมคุกเนี่ยที่เป็น ซี อี โอ ของ Apple นะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า Pencil Use in for May เซเว่น นะคะบน X ของเขาพร้อมกับอีโมจิรูปปากกา ซึ่งอาจจะเป็นการใบ้ให้เรานะคะว่าจะมีการเปิดตัวปากกา Apple Pencil สาม ตัวใหม่ให้เราได้เห็นกันรวมถึงในตัวของ Magic Keyboard ที่คาดว่าจะมีการอัปเกรดใหม่ด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในเรื่องของกล้องและแบตเตอรี่นะคะไม่ได้มีข่าวลือใดๆหลุดออกมาเยอะแยะมากนักนะคะยังคงใช้นะคะเป็นในรูปแบบเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะตัวของกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยแทบจะไม่มีข่าวใดๆหลุดออกมาเลยคาดว่ายังไงเนี่ยก็ยังจะคงใช้ตัวกล้องที่มีขนาดความละเอียดเท่ากันกับตัวของ iPad Air ห้า ค่ะส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยไม่มีข่าวหลุดออกมาสักข่าวเลยนะคะว่าจะให้ความจุของแบตเตอรี่เท่าไหร่แต่คาดว่านะคะใน iPad Air หก ขนาด สิบจุดเก้า นิ้วเนี่ยน่าจะยังคงใช้ขนาดแบตเตอรี่นะคะเป็นขนาดเดียวกันกับตัวของ iPad Air ห้า อีกเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นของ iPad Air หก ในขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยรุ่นนี้นะคะคาดว่าเนี่ยอาจจะให้แบตเตอรี่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอไปผนวกกับในเรื่องของข่าวลือด้านหน้าจอที่หน้าจอได้เป็นหน้าจอมินิ แอล อี ดี นะคะที่จะช่วยประหยัดพลังงานอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเพิ่มขนาดความจุของแบตเตอรี่มาให้ไหมหรือว่ายังคงใช้ขนาดแบตเตอรี่เท่าเดิมแต่ว่าช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นในเรื่องของราคากันบ้างนะคะในส่วนของราคาเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการปรับราคาเริ่มต้นนะคะสูงขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างใน iPad Air ห้า เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นเล็กน้อยนะคะสำหรับในรุ่นของ iPad Air หก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในด้านของขนาดความจุเนี่ยก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าอาจจะยังคงขนาดความจุ หกสิบสี่ กิกให้เราได้เลือกซื้อกันไว้ก่อนนะคะแต่ส่วนตัวเตยอ่ะเตยมองว่าขนาด หกสิบสี่ กิกอ่ะไม่เพียงพอต่อการใช้งานในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะน่าจะเริ่มต้นมาอยู่ที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมากกว่าอันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะก็อยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยเหมือนกันส่วนในเรื่องของราคานั้นนะคะคาดว่าในรุ่นของ Wi-Fi จะเปิดตัวมาในราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะส่วนตัวของรุ่น cellular นะคะคาดว่าจะเปิดตัวมาในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้นะคะในส่วนของราคา ส่วนในเรื่องของวันและเวลาเปิดตัวนะคะก่อนหน้านี้เนี่ย Apple ได้มีการประกาศนะคะจัดงาน Apple Event ขึ้นมาค่ะโดยใช้ชื่องานนะคะว่า Let's Loot ค่ะในงานนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เวลา เจ็ดโมงเช้านะคะหรือว่าถ้าหากว่าเป็นเวลาบ้านเรานะคะในประเทศไทยเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานั่นเองค่ะสำหรับในงานนี้นะคะต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้ของงานนะคะหรือว่าการใช้งานฟอนต์ต่างๆเนี่ยสื่อไปได้ถึงอุปกรณ์หลายๆอย่างจากทาง Apple มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของ Apple Pencil นะคะที่เป็น Gen สาม ที่น่าจะได้เปิดตัวในงานนี้รวมไปถึงนะคะตัวของ iPad ที่จะเปิดตัวทั้ง iPad Air หก และ iPad Pro สอง พันยี่สิบสี่ นี้ด้วย รวมทั้งนะคะคาดว่าเนี่ยนอกเหนือจากนี้นะคะ เราน่าจะได้เห็นการเปิดตัว Magic Keyboard รุ่นใหม่นะคะ ที่อัปเกรดมากยิ่งขึ้นให้เราได้ลองดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ iPad Air นะคะ รุ่นที่ หก รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวออกมา เพื่อนๆมองว่ายังไงกันบ้างเอ่ย มีความคุ้มค่าน่าสนใจแค่ไหนนะคะสำหรับในเรื่องนี้แล้วก็วันที่ เจ็ด เนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเราจะได้เห็นการเปิดตัวของทั้ง สี่ อุปกรณ์ใหม่ล่าสุดจากทาง Apple นี้หรือเปล่านะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย